สวัสดีครับพี่น้องครับ พบกับช่องบาส ลำเพลิน Official ครับ ตอนนี้เรากำลังมาถึงที่อำเภอซำสูงครับ จังหวัดขอนแก่นพี่น้อง มื้อนี้ทำการแสดงอยู่หน้าที่ว่าการอำเภอ อีพ่อขี่รถจังซี่เนาะ หน้าที่ว่าการอำเภอซำสูงนะครับ เพิ่งรู้ว่ามีอำเภอชื่ออำเภอนี้อยู่ในขอนแก่น ไม่เคยรู้เลยว่าขอนแก่นก็มีชื่ออำเภอแบบนี้พร้อม ครั้งแรกที่มานะครับ ที่มาขอนแก่น ที่มาอำเภอซำสูงนะครับ จังหวัดขอนแก่นนะครับ วันนี้เดินทาง 106 กิโลครับ จากอำเภอหนองแสง จังหวัดอุดรธานีครับ มาที่อำเภอซำสูง จังหวัดขอนแก่นนะครับ ระยะทางก็บ่ไกลบ่ไกลเนาะพี่น้องครับ ด้านหน้าก็สิเป็นงานอยู่ข้างหน้าพี่น้องครับ ไม่รู้ว่างานเป็นอะไรเอ่ย งานอีหยัง แบบใดยังไงครับ บางทีผมอาจจะ อันนี้บ่ได้ไปสอบไปถามเพิ่นนะ บางทีก็หลับไปเลยสิเนาะ หางเทื่อถ่ายคลิปแล้วก็บ่ได้ถ่ายอีกนะ บ่ได้รอถ่ารถคันนั้นคันนี้เขา เพราะว่าเราต้องนอนเลย เพราะผมบ่ทันได้สอดแจ้งเนาะ เพราะผมเล่นดนตรีสอดแจ้งทุกวันนะครับ อ้าว มีหยังอยู่เนาะคันนี้เนาะ ไม่ใช่เนาะผู้ขาเอ้ย อันนี้โรงพยาบาล วันนี้เป็นครึมๆ พี่น้อง วันนี้ครึ้มทั้งวันเลย เพราะว่าเขาบอกว่ามี โอ้ย แดดเหรอ น้องบ่ได้เลยวะ โอเค หน้างานนะครับ มาถึงแล้ว โอ้ งานประจำอำเภอบ่ อาจจะแม่นแหละนะครับ ที่ว่าการอำเภอซำสูง บุญหยังเพิ่นน้อนี่เนาะ ผู้ข้าเอ้ย โอ้ย อะไรนะ แผ่นดินพระเจ้าใหญ่รวมใจของดีซำสูง กาชาดซำสูงบอลลูนนานาชาติ บัตรอิหยัง 4 ถึง 10 เมษา วันนี้วันสุดท้ายนะครับ ชมฟรี มีบักจังบักสังพี่น้องครับ วันนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงชมฟรีครับ ทีละ ทีละ ธรรมดาที่ไหนล่ะ เมื่อคืนนี้ก็ฟรีครับ วันนี้ก็ฟรีนะครับ โอ้ ของแท้ครับ ของแท้ ครับ งานกาชาดของอำเภอซำสูงนะครับ บอลลูนนานาชาตินะครับ ชมฟรีนะครับ โอ้ย ขนลุกเลย แทบช็อก คืนสงสัยสิฝนตกเลยเนาะ เมื่อคืนนี้ก็ฝนตกพี่น้องครับ ได้เล่น 4 ทุ่มกว่าๆ ครับ โอ้ พ่อใหญ่ต้นมาถึงแล้ว พระเอกต้นของเรา พระเอกต้นนิมนต์ไซ เราก็จะขี่รถวนเข้าไปดูก่อนนะครับ เดี๋ยวเข้าไปหาหม่องนอนกัน คือวันนี้มันสถานที่ก็เป็นพื้นที่ของอำเภอนะครับ แดดออกแล้วพี่น้อง แดดออกแล้ว งานยิ่งใหญ่นะครับ อันนี้เก็บสังกะสีหรือว่าอันนี้นี่ รอแลนี่มากไหม สาวน้อยเพชรบ้านแพง อ๋อ เพิ่นแอ้มสังกะสี หน้าฮ้านหลังฮ้านอยู่ไสบุ นี่แหละครับ สนามวันนี้ สนามวันนี้นะฮะ สุดยอดครับ พื้นที่กว้างขวางพี่น้องครับ เหมาะสำหรับการเต้นหน้าฮ้านนะครับ ผู้ใดอยากมักม่วนมักฟ้อนมักรำ วันนี้ท่านนายกนะครับ จัดหนักจัดเต็ม ท่านนายอำเภอ ชมฟรีนะครับ โอ้ เห็นตามป้ายได้นี่ เออ เพิ่นว่าชมฟรีเนาะ สิชมฟรีนำเพิ่นตั๊ว เป็นหมู่เอานะครับ เดี๋ยวไปหาที่พักผ่อนก่อนนะครับ ที่นี่ รู้จักเรื่องหม่องนี้หม่องเล่นนะครับ เราก็เล่นตรงนี้ วันนี้เราก็สิไปหาหม่องพักผ่อน โอ้ย ห่างมันแล้วซะรถกูก็ได้ โอ้ย เป็นแนวใดดอกรถก็ได้ โอ้ ขูดหน่อยๆ ก็บ่ได้เด้ยังวะ
มาครับ
ฮะ ยังเกาะ แสดงว่ามีหยังติดใต้ท้องรถเด้นี่ โอ้ยเด้ แต่ละมื้อแต่ละเว็น เป็นจั่งใดก็เด้อ เอ้า ครับ ประมาณนี้ครับพี่น้องครับ ไม่รู้ว่าฝน เพราะว่าช่วงนี้พายุเข้าพี่น้องครับ พายุเข้า อาจจะมีฝนแหน่จักหน่อยนะครับ เป็นเรื่องธรรมชาติ ภัยธรรมชาติเราห้ามไม่ได้จริงๆ นะครับ ใต้ท้องรถนี่ต้องไปซ่อมใหม่นะ มันอันนี้ มันขูดกับอันนี้หลาย ผมจะได้ไปซ่อม ผมจะได้เอาเข้าไปเร่งด่วนละ ไม่ไหวแล้ว เจอแบบนี้ไม่ไหวครับ ขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้อง พ้อกันคลิปต่อไป ขอบคุณ FC สาวน้อยเพชรแพงครับ พ้อกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ